มาสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะ เป็กจาก Pexcil Art Studio ครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมจะมานะครับสอนทำ Cover YouTube นะฮะ ด้วยโปรแกรม Affinity Designer นะครับ ซึ่งมีคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ ให้ผมสอนใช้โปรแกรมนะโอเค เดี๋ยวผมจะทยอยสอนนะครับ ในส่วนของ Affinity Designer นะครับสำหรับใครที่เปิดเข้ามาดูคลิปนี้นะครับเราไม่รู้จัก Affinity Designer คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดย่อๆสั้นๆนะครับ Affinity Designer นะครับเป็นโปรแกรมทำกราฟิกนะครับทำงานกราฟิกคล้ายๆกับ Illustrator นะฮะซึ่งทำงานเป็นเวกเตอร์นะครับผมเป็นโปรแกรมที่มีอยู่ใน iPad นะครับเครื่อง Mac นะฮะแล้วก็ Windows นะครับผมเป็นแบบซื้อขาดนะฮะซื้อทีเดียวจบเลยนะครับมีอัปเดตตลอดนะครับผม ซึ่งเขามีความพิเศษนะครับสำหรับ Affinity Designer คือสามารถที่จะ paint ได้ด้วยนะครับแต่ว่าที่ผมใช้งานมาผมไม่ค่อยจะ ใช้มากนักนะครับผมส่วนมากผมจะทำงานกราฟิกนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวอันนี้เราจะมาสาธิตการทำปก cover นะครับที่ผมใช้นะครับเนี่ยส่วนมากแล้วผมจะใช้ ใน YouTube ของผมนะฮะผมจะใช้ตัว Affinity Designer ในการทำงานนะครับผมมาครับก่อนอื่นเลยนะฮะเราก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้แล้วก็ดูตรงนี้ครับ New Document นะฮะ กดนะครับผมก็จะมีนะครับฝั่งนี้นะฮะเป็นเกี่ยวกับพวก device นะครับ เขาจะมีเซตให้เลยนะครับสมมติปริ้นเนี่ยเขาจะมีไซส์มาให้เลยว่าเป็น A4 เป็นนู่นนี่นั่นนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมทำคลิปแยกต่างหากถ้าใครสนใจนะครับผม ทีนี้ต่อมานะครับเป็นหน่วยนะครับเดี๋ยวเราจะเลือกเป็นพิกเซลนะครับผม สีนะครับเป็น RGB นะครับไซส์เมื่อกี้เลย1280นะครับแล้วก็ คูณเท่าไหร่เอ่ย720 DPI ผมเอาเป็น300ไปเลยนะฮะเผื่อผมอยากจะปริ้นขึ้นมานะฮะมันก็ไม่เสียหายนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีแนวเป็น portrait คือแนวตั้งกับแนวนอนนะเราจะใช้เป็นแนวนอนนะครับเราก็เลือกตรงนี้นะครับผมกดโอเคครับ นี่เราก็ได้หน้ากระดาษแล้วนะครับอันนี้คือหน้าต่างการทำงานนะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสเราจะได้มาสอนกันแบบจริงๆจังๆอีกทีหนึ่งนะครับ สามารถหมุนได้นะครับผมเนี่ยเวลาเรา Export ไปนะครับมันก็จะเป็นไซส์นี้แล้วนะครับเป็นไซส์เป็น cover ของตัว YouTube ของผมนะฮะทีนี้ผมจะปูสีพื้นนะ เราใช้นี่ครับเครื่องมือตรงนี้นะ ตรงนี้ปุ๊บก็จะสัมพันธ์กับตัวสี เราก็มาเลือกสีนะครับสมมุติว่าผมชอบเอาสี เหลืองก่อนละกันเราครอบไปปึ๊บไป นี่มาดูที่ layer นะครับผมมันก็จะเกิด layer ใหม่ขึ้นมานะครับผมเห็นไหม นี่ สีก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตามที่เราต้องการเลย ทีนี้ cover มันจะมีอะไรบ้างเราก็จะต้องมีรูปนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเอารูปมานะครับเราจะถ่ายก็ได้เราจะอะไรก็ได้นะสมมุติว่าผมลอง place image นะกดตรงนี้นะกดตรงที่มันเป็นเหมือนกับ ตัวกระดาษพับนะครับ place image แล้วก็ import from photo นะครับ ทีนี้เราก็ไปหาครับว่ารูปที่เราต้องการนะฮะเป็นประมาณไหนสมมุติว่ารูปนี้ผมถ่ายไว้ มันยังไม่มานะครับเราต้องแตะไปทีหนึ่งก่อน หลายๆคนมาอาจจะงงนะครับ ทีนี้ผมถ่ายมาแล้วเป็นแบบมีติด background สวยงามเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรครับ เราก็เอานี่เลย แต่ถ้าเรารูปเราไม่สวยอะไรยังไงนะครับเราก็อาจจะมาจัดวางอีกทีหนึ่งสมมติผมได้รูปเต็มๆแบบนี้ลองไปถ่ายกันมาดูนะครับ ทีนี้ แน่นอนรูป cover มันก็ต้องมี head ใช่ไหมครับมาที่ตัวนี้ครับปึ้งเข้าให้นะครับเป็นตัวอักษรนะแต่ทีนี้มันยังไม่มีอะไรนอกจากเราจะไปลากไปอย่างนี้ก่อน แล้วก็มันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ครับผมให้เรานะครับเปลี่ยนฟอนต์นะสมมติผมเลือกฟอนต์ก่อนแล้วผมก็พิมพ์มาเป็นภาษาไทยนะครับ สอนวาด หนุ่มเกาหลีแล้วกัน ทีนี้พอได้ปุ๊บแตะตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ย่อ ทีนี้นะครับต้องระวังนะครับผมบางทีมันย่อปุ๊บแล้วก็มันจะยืดนะครับผม ต้องระวังหน่อย ทีนี้ฟอนต์มันเป็นสีดำนะครับผมเราก็มาเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า Affinity นะครับมันไม่จำเป็นจะต้องแบบไป ครอบไปอะไรครับถ้าเราอยากจะครอบแค่บางส่วนนะครับเปลี่ยนฟอนต์แค่ตรงจุดนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนหมดเลยเราก็ไปเลือกแล้วเราเปลี่ยนได้เลย สมมติผมได้ปุ๊บเป็น head แล้วนะครับผม มา ผมอยากจะได้เป็น stroke สีดำทำยังไงนะครับผมทำได้2วิธีนะครับวิธีที่1ก็คือเราก็มาใส่ stroke นี่เลยตรงนี้คือ stroke นะครับ เลือกนี่เห็นไหมครับมันจะมีสีนะครับแล้วก็ stroke เปลี่ยนสีได้ครับ แต่เราจะเอาเป็นสีดำก่อนทีนี้มัน เส้น stroke ตอนนี้มันเข้ามาข้างในพื้นที่ของตัวหนังสือผมจะให้มันออกมาข้างนอกนะครับแต่ไปที่ stroke ครับไปที่ Advanced แล้วกดที่นี่ครับ Order อันนี้คือข้างในอันนี้คือข้างนอก สะดวกมากเลยนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ stroke เราก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยนความหนาของเขาได้นะครับอันนี้คือวิธีที่1นะครับวิธีที่2นะครับ เรามาที่ Effect ตรงนี้ครับ FX และดูที่คำว่า Outline ครับ แตะปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นบาร์ตรงนี้ขึ้นมานะครับผม เราก็กดที่นี่ครับ Radius นี่ มันเหมือนเอฟเฟกต์อะเขาให้เป็น stroke นะฮะ ก็ได้ 2 วิธีนะครับถ้าปิด เปิด ปิด เปิด เอฟเฟกต์นะครับผมสมมุติว่าเราเอาเป็น เอฟเฟกต์ละกัน เดี๋ยวแต่ละอย่างนะครับ เดี๋ยวเราทำคลิปแยกกันไปอีกทีหนึ่งนะครับผม ต่อมาผมอยากจะได้เป็นเงานะฮะ เหมือนที่ผมทำบ่อยๆทำยังไงนะครับ เอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับ เป็น outer shadow ตรงนี้ เปิดสวิตช์เห็นไหมครับ ตอนนี้ว่าเราใช้เอฟเฟกต์อันไหนนะฮะ เราใช้ outline กับ outer shadow แต่ทีนี้เรายังไม่เห็นอะไรใช่ไหม เราสามารถลากอย่างนี้ได้เลย ปึ๊ด นี่สมมติว่าผมต้องการให้มัน ตอนนี้ opacity 50% ผมต้องการให้100มันก็จะเป็นเส้นหนาๆเนี่ย ลากแบบอย่างนี้เลยอ่ะสะดวกไหมฮะ นี่ เห็นไหม ตอนนี้ก็คือเนี่ย พอดูที่ layer นะครับ ก็จะแยกกันนะครับ ตัวภาพ background ของเรา แล้วก็ตัวนี้ ทีนี้เราได้แล้วนะครับ เราอยากจะได้ซับ ทำยังไงถ้าเราไม่อยาก ใส่ เราอยากได้เอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับ เราก็ ก๊อปเลย วิธีก๊อปนะครับ ใช้ 2 นิ้วแตะที่จอ นะครับ แล้วลากออกมา ปึ๊บไป มีซับหน่อย สมมติเราเปลี่ยน ง่ายๆสอนว่าหนุ่มเกาหลี ง่ายๆ เป็น ใน 3 นาทีเหมือนมาม่าเลย อยากจะเปลี่ยนฟอนต์ไหมลองดู ครอบแตะก่อนนะครับปุ๊บ แล้วเราครอบ ไปอย่างนี้ แล้วเราก็มาแตะเปลี่ยนฟอนต์ดู นี่ นี่ เรียบร้อย ทีนี้เราอยากจะใส่โลโก้ของเรานะครับ สมมุติว่าเราไปทำมาแล้วนะครับผม แล้วก็กดนะครับ place image ผมมีกล่องโลโก้ของผมนะครับ โลโก้ลองเลือกดู สมมุติว่าสอนเราสอนด้วย Procreate ใช่ไหม เราก็ แตะมา ก็เหมือนตอนเอารูปเข้ามานะครับผมทีนี้เห็นนะ ผมเซฟเป็น PNG มาแล้ว ข้างหลังมันโปร่งใส ผมก็จะมาวางไว้ Place image เป็นโลโก้ของผมนะฮะ ผมหามา teaching by ไอ้พวกนี้นะครับเดี๋ยวจะมีสอนแยกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ อยากจะให้สอนหรือเปล่านะฮะ นี่ เราก็ได้แล้วครับ cover ของเราจะพิมพ์อะไรเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวพวกกราฟิกอะไรเนี้ยก็เดี๋ยวค่อยสอนทีหลังนะครับผม เนี่ย ง่ายๆก่อนจัดองค์ประกอบอย่างนี้ก่อน นะทีนี้พอเราเสร็จแล้วใช่ไหมเราต้องการ export นะฮะเราก็แตะที่ตรงนี้นะครับ ตัวเดิมเหมือนตัวที่เรา paste image นะครับ แล้วมีคำว่า export นะฮะกด มันจะขึ้นมาตรงนี้เยอะแยะมากมายนะครับผมเราก็ export ไปเลยครับ เป็น JPEG หรือเป็น PNG ก็ได้นะครับ เป็น รูปภาพเหมือนกันนะเป็น JPEG กดตรงนี้ครับ แชร์ แล้วก็ save image มันจะนิ่งอย่างนี้นะครับ แล้วกด cancel ไป ทีนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ บางทีโปรแกรมดับไป ผมว่าเป็นบ่อยนะฮะ แล้วมันไม่ได้เซฟนะฮะ ทางที่ดีคือเราต้องกดออกไปก่อนนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีปุ่มเซฟให้เรานะครับผม เรากดตรงนี้ไป มันก็จะเหมือนเซฟให้เราเรียบร้อยนะครับ กันเหนียว ทีนี้มาดูกันนะครับ รูปที่เราทำกันเมื่อกี้ นี่ เรียบร้อยครับ เราก็เอาไปทำเป็น cover นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือจะทำ cover ของ Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ ก็ไปดูไซต์มานะฮะ เรียบร้อยประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็คือวิธีการนะครับ สอนการทำ ตัว cover ของ YouTube นะครับ ด้วยโปรแกรม Affinity Designer นะครับ เห็นไหมครับว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็สวยนะครับสำหรับฟอนต์อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ Import เข้ามาได้เหมือนกันนะครับ ค่อนข้างที่จะง่ายมากนะครับผม เห็นไหมครับ แล้วก็เมนูเขาก็จัดเต็มให้นะครับ อำนวยความสะดวกให้เรามากนะฮะ ผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นหลักในการทำงานกราฟิกเลยนะครับผม โอเคครับ ถ้าใครมีคำถามนะฮะ เกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Affinity Designer นะครับ หรืออยากจะให้สาธิตทำอะไรให้ดูนะครับ ก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครผ่านไปผ่านมานะครับ ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับผมก็รบกวน Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วผมจะทำคลิปดีๆอย่างนี้มาให้ได้ศึกษากันอีกนะครับผม โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย